โลกเป็นสถานที่ที่อันตรายเพิ่มมากขึ้น และระดับการสูญพันธุ์ที่แท้จริงกำลังคุกคามอยู่รอบตัวเรา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการนานาจิตตัง หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับด้านสงครามก็ดี โรคระบาด แกนโลกเอียง ภูเขาไฟระเบิดเนบิรุ พายุสุริยะต่างๆ ว่าแต่ว่าพวกเราตอนนี้ได้หาที่หลบภัยได้บ้างแล้วหรือยัง วันนี้แอดจะคุยเรื่องของคนที่เขาเตรียมพร้อมหลบภัยมาแนะนำกันนะครับ สถานที่แรก The Oppidum เจ้าบังเกอร์หลบภัยที่ป้องกันภัยพิบัติทั้งปวงบนโลกนี้ได้ ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเยอรมัน สนนราคาอยู่ที่ สามจุดห้าสอง หมื่นล้านบาท ซึ่งราคาแพงขนาดนี้เนี่ยสามารถทนต่อระเบิดนิวเคลียร์ อาวุธเคมี แผ่นดินไหว สึนามิ หรือภัยธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย จะมีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ เริ่มจากพื้นที่ที่ตั้งบังเกอร์นี้อยู่ในอาณาเขตหมู่บ้านที่ชื่อว่า Vivos Europa วัน โดยโรเบิร์ต วิซินิโอ ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งบริษัท Vivos ซึ่งพื้นที่แห่งนี้มีขนาดที่ใหญ่มากเทียบเท่ากับพวกคฤหาสน์ของมหาเศรษฐีทั้งหลาย พื้นที่อาณาเขตบ้านโดยรอบมีประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยหก ตารางฟุต แต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ บังเกอร์ที่นี่ให้ความปลอดภัยกับชีวิตในระดับที่สูงมาก หมู่บ้านแห่งนี้มีห้องต่างๆ และสถานที่อำนวยความสะดวกสบายที่เรียกได้ว่าครบครันและจัดเต็มกันทีเดียว เช่นห้องเก็บไวน์ สระว่ายน้ำ โรงภาพยนตร์ โรงยิม ร้านอาหารต่างๆ และห้องสุดพิเศษอีกมากมาย นอกจากนี้ระบบไฟฟ้า น้ำ การระบายอากาศ และระบบสื่อสารก็ได้ถูกออกแบบไว้ให้ครอบคลุม สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ เศรษฐีครอบครัวไหนที่มีกำลังทรัพย์สูง ก็ลองเยี่ยมชมหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ อันที่สองนะครับ Survival Condo บังเกอร์หลบภัยสำหรับวันสิ้นโลกยุคใหม่ของเราที่มีชื่อว่า Survival Condo แค่ชื่อก็รู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว โครงการนี้เรียกได้ว่าเป็นคอนโดย่อมๆเลยก็ว่าได้ เอ๊ะ แต่จะเรียกว่าย่อมๆก็ไม่ถูก มันคืออภิมหาคอนโดน่าจะเหมาะกว่า ตั้งอยู่ที่รัฐแคนซัสอเมริกา คือคนธรรมดาจะก่อสร้างอะไรแบบนี้จะลำบากมากครับ ต้องเป็นระดับประเทศกันทีเดียวถึงจะทำได้ แน่นอนครับ สถานที่แห่งนี้เขาดัดแปลงมาจากคลังเก็บขีปนาวุธอย่าง Atlas F Missile Silo ซึ่งภายหลังปรับเปลี่ยนมาเป็นคอนโดมิเนียมสุดหรู สร้างลึกลงไปใต้ดินถึง สิบห้า ชั้น หรือราวๆ สองร้อย ฟุตจากพื้นดิน และทุกๆชั้นมีลิฟต์เชื่อมโยงถึงกันไม่ต้องเดินไปมา โครงการนี้กำแพงหนาถึง เก้า ฟุต สามารถป้องกันการโจมตีจากหัวรบนิวเคลียร์ขนาด สิบสอง ตัน และรองรับแรงสั่นสะเทือนต่างๆได้ และกระจกของที่นี่ก็ใช้แบบกันกระสุนด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่บังเกอร์ธรรมดาธรรมดา นอกจากจะเสริมแกร่งด้านความปลอดภัยแล้ว ความสำเริงสำราญต่างๆ ก็ต้องจัดมาให้พร้อม ภายในคอนโดใต้ดินแห่งนี้มีสถานที่และกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ความบันเทิงแบบจัดเต็ม ทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มาพร้อมกับสไลเดอร์ ห้องออกกำลังกาย กำแพงปีนเขา สนามยิงปืน โรงหนัง บาร์ ศูนย์การแพทย์ ห้องเรียน ห้องสมุด โอ้ อีกหลายอย่างมากมายครับ ซึ่งส่วนตัวแอด แอดให้ที่นี่คือที่หนึ่งในใจเลย ที่ที่สามนะครับ We Was X Point ที่พักอาศัยแห่งนี้ได้ออกแบบมาเพื่อต้านทานภัยพิบัติธรรมชาติ และภัยพิบัติอื่นๆอย่างแน่นหนามาก ไม่ว่าจะเป็นสงครามเคมี การก่อการร้ายภูเขาไฟระเบิด เคยเป็นที่ตั้งของกองทัพสหรัฐอเมริกา แต่ว่าปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงสัมปทานกันที่เรียบร้อยแล้ว ตัวบังเกอร์ก็สร้างมาจากคอนกรีตพร้อมกับเหล็กหนามาก ในโครงการมีทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลัง ซึ่งตัวหลุมเองนั้นทางกองทัพบกได้ออกแบบและสร้างขึ้นเป็นรูปทรงแบบเฮลิปติคอน ตัวคอนกรีต เหล็ก และดินจะช่วยลดคลื่นระเบิดที่พื้นผิว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคลื่นระเบิดหรือกัมมันตภาพรังสีก็สามารถป้องกันได้อย่างสบายๆ ซึ่งถ้าหากจะเข้าไปอยู่เนี่ยก็มีแบบแปลนให้รองรับถึง ห้า แบบ สามารถรองรับคนได้ สี่ถึงยี่สิบ คนกันทีเดียว ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองไปเข้าดูที่หน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างให้ เพราะเท่าที่แอดดูเหมือนว่าเขายังเปิดให้จองอยู่นะครับ สถานที่ที่สี่ The Genesis นี่คือหนึ่งในบ้านแห่งโลกอนาคตที่ถูกออกแบบโดยบริษัท เอฟ ไนน์ Production ถึงแม้การมองจากภายนอกจะเห็นว่ามันเป็นบ้านที่อยู่บนพื้นดิน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันถูกซ่อนอยู่ใต้ดิน ซึ่งนอกจากมันจะเป็นบ้านที่สามารถใช้อยู่อาศัยได้อย่างตามปกติในชีวิตประจำวันแล้ว มันยังช่วยปกป้องคุณจากภัยพิบัติต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม โดมคอนกรีตที่คุณเห็นอยู่นี้ มีกลไกที่สามารถซ่อนมันลงไปใต้ดินได้พร้อมกับปิดผนึกด้วยคอนกรีตกันระเบิดอย่างดี ภายใต้บ้านหลังนี้มีอุโมงค์ใต้ดินและระบบที่ช่วยให้คุณมีชีวิตรอดได้อย่างสบายๆ ที่ที่ห้านะครับ บังเกอร์หลบภัยในจอร์เจีย บังเกอร์หลบภัยนี้อยู่ใต้ดินลึก สี่สิบห้า เมตร สามารถป้องกันระเบิดนิวเคลียร์ได้ในราคาเบาๆเพียง หกร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเท่านั้น สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับเมืองซาวาน่ารัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา มีบังเกอร์หลบภัยสุดหรู ถูกสร้างโดยฝีมือวิศวกรแห่งกองทัพสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบเก้า ในช่วงยุคสงครามเย็น โดยบังเกอร์แห่งนี้สามารถป้องกันการก่อการร้ายจนมาถึงระเบิดนิวเคลียร์ได้อย่างสบายๆ และในปี สองพันสิบสอง บังเกอร์แห่งนี้ได้เปลี่ยนผู้ครอบครองเป็นบริษัทเอกชนที่ได้รับรองมาตรฐานมาจากรัฐบาล ซึ่งห้องหลบภัยที่นี่มีพื้นที่กว้างถึง สามสิบสอง เอเคอร์ แบ่งเป็นชั้นล่างและชั้นบน ชั้นล่างเป็นอพาร์ตเมนต์หลายห้อง แต่ละห้องจะมีพื้นที่ประมาณ หกร้อย ฟุต และมีห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องอาหาร ส่วนชั้นบนจะเป็นสถานที่รวมกิจกรรม ห้องสันทนาการ ห้องเรียน ห้องประชุมต่างๆ ภายในบังเกอร์แห่งนี้ก็จะมีระบบกรองอากาศ ห้องพยาบาล เครื่องปรับอุณหภูมิ เครื่องทำน้ำร้อน พลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงระบบควบคุมความชื้น นอกจากนี้แล้วความปลอดภัยก็ยังสูงมาก เพราะกำแพงหนาถึง สาม ฟุต รวมถึงมีห้องกำจัดการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีด้วย สามารถรองรับการโจมตีของระเบิดนิวเคลียร์ได้ถึง ยี่สิบ กิโลตัน ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง กรีนแลนด์ นักแสดงนำเจอราร์ดบัตเลอร์ ที่พาครอบครัวอพยพไปยังจอร์เจีย นั่นแหละครับ เขาอ้างอิงสถานที่แห่งนี้ ที่ที่หกนะครับ บังเกอร์ สี่สิบสอง หลุมหลบภัยจำลองสงครามนิวเคลียร์ของมอสโก บังเกอร์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังโซเวียตแสดงแสนยานุภาพในการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ และเมื่อแสดงแล้วก็ต้อง save ตัวเองโดยการสร้างหลุมหลบภัยที่นี่ขึ้นมาด้วย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ จนกระทั่งปี สองพันหก รัฐบาลกลางรัสเซียได้ตัดสินใจเปิดประมูลหลุมหลบภัยแห่งนี้ และก็มีผู้ชนะการประมูลไปในราคา หกสิบห้า ล้านรูเบิล ก่อนที่จะทุ่มเงินหลายร้อยล้านรูเบิล บูรณะปรับปรุงและตกแต่งใหม่ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ มีทั้งร้านอาหาร สถานบันเทิงแนวย้อนยุคสงครามเย็น ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เปิดให้คนทั่วไปเข้าเที่ยวชมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งโลกของเราเคยอยู่ในอันตรายมากเพียงใด ซึ่งหากจะเข้าไปนั้นก็ต้องมีการรับบัตรประจำตัวพร้อมกับลงชื่อ พร้อมกับมีภาพเราใส่หน้ากากป้องกันกัมมันตรังสีให้เป็นที่ระลึก ก่อนพาเราลงบันไดชั้น สิบสาม ไปสู่โลกยุคสงครามเย็น อุโมงค์บังเกอร์หุ้มเหล็กสีแดงฉาน มีเลขานุการทหารสาวรัสเซียเดินถือแฟ้มไปมา และทหารถือปืนอาก้าเฝ้าคุมจนแทบแยกไม่ออกว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าตัวแสดงแทน ไกด์จะค่อยๆอธิบายการก่อสร้างและการใช้งานของบังเกอร์แห่งนี้ไปทีละห้อง ฉายภาพยนตร์เรื่องวิกฤตนิวเคลียร์ ก่อนจะโชว์ไฮไลท์สำคัญคือ ห้องปฏิบัติการยิงนิวเคลียร์จำลอง พร้อมเปลือกหุ้มระเบิดนิวเคลียร์ที่ขนย้ายมาจากจอร์เจีย และให้อาสาสมัครทดลองบิดกุญแจยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้อเมริกา บน terminal คอมพิวเตอร์ยุคสงครามเย็นที่ดูเหมือนจริงนั้น มีการประกาศจำลองยิงนิวเคลียร์ของอเมริกาต่อโซเวียต แจ้งให้เราดำเนินการกดปุ่มนิวเคลียร์ส่งไปอเมริกา และวิดีโอจำลองความพินาศของสงครามนิวเคลียร์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากยิ่ง ค่าเข้าก็แค่ สองพันสี่ร้อย รูเบิล หรือประมาณพันกว่าบาทเท่านั้น สถานที่ที่เจ็ดนะครับ ฟิลาฟาล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในเมืองที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างตึกสูง เพื่อเป็นการลดปัญหาการบดบังวิวทิวทัศน์ สถาปนิกบางท่านจึงได้ผุดไอเดียสร้างสรรค์ออกแบบบ้านในถ้ำใต้ดินมันซะเลย สถานที่ที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดในวันสิ้นโลกไปอีกนาน เพราะบ้านขนาดสี่ห้องนอนนี้ถูกขุดลึกเข้าไปในพื้นที่บนภูเขา และมีอุโมงค์คอนกรีตยาวถึง ยี่สิบ เมตร ที่จะนำไปสู่ห้องรับแขก พลังงานของบ้านแห่งนี้มีแหล่งกำเนิดมาจากสถานีไฟฟ้าพลังงานน้ำ ที่ถูกสร้างมาเพื่อสนับสนุนสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะ ซึ่งตั้งอยู่ในแหล่งน้ำพุร้อนที่ใกล้ที่สุด ข่าวดีก็คือคุณสามารถจองบ้านพักหลังนี้ได้โดยไม่ต้องรอวันโลกแตก บ้านหลบภัยต่างอากาศที่นี่มาพร้อมกับบรรยากาศสุดแสนชิลด้วยวิวติดภูเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานที่หลบภัย แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าบ้านหลังนี้จะหลบภัยได้จริง แต่ทว่าก็ยังมีความสบายใจมากกว่าอยู่บ้านเราปกติใช่ไหมครับ แปด Atlas Survival Shelter Atlas Survival Shelter เป็นบริษัทรับสร้างบ้านหลบภัยตามออเดอร์ ที่มีประสบการณ์ยาวนานถึง หกสิบห้า ปี ซึ่งบ้านหลบภัยในปัจจุบันนี้มีความสะดวกสบายมากกว่าแต่ก่อนเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมไปถึงระบบกรองอากาศและน้ำอุปโภคบริโภคที่สามารถใช้งานได้อัตโนมัติในระบบปิด ซึ่งถ้าหากอากาศภายนอกเป็นมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นกัมมันตรังสีจากนิวเคลียร์หรืออะไรก็ตาม บ้านหลบภัยแบบนี้แหละที่เหมาะสมมากที่สุด หลบทั้งรังสีจากระเบิดนิวเคลียร์ พายุทอร์นาโด และพวกเหล่าซอมบี้ด้วยซ้ำ นี่คือบังเกอร์หลบภัยสำหรับคนที่ต้นทุนต่ำ ที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดหลังจากวันสิ้นโลกได้ ท่อคอนกรีตของมันอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับบังเกอร์อื่นๆ แต่หากคุณติดตั้งมันอยู่ในจุดที่ลึกพอ ก็สามารถจะป้องกันภัยพิบัติต่างๆได้ โดยภายในท่อหลบภัยนี้จะมีห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำ รวมไปถึงถังเก็บน้ำดื่มและน้ำมัน ที่จะทำให้คุณอยู่รอดไปได้นานหลายต่อหลายวัน บังเกอร์หลบภัยนิวเคลียร์นี้ขายในราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ ซึ่งตัวราคาก็จะตาม budget แต่ละคนเลยครับ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ลองไปกดดูกันเผื่อใครจะสั่งไว้ติดที่บ้าน เอาล่ะครับ จบคลิปแปดอันดับสถานที่หลบภัยขวัญใจแอดแล้วนะครับ คือแอดก็มีคิดนะครับว่าหากเรารวยมาก เจ็ดแปด ที่แรกเนี่ยเราก็อยากได้นะ ซื้อสักที่หนึ่งแล้วไปอยู่ก็คงจะสบายเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ต่างประเทศเนี้ยมันอาจจะไม่สะดวก ไม่เหมือนอันสุดท้ายนี่แหละครับ ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่พอมาพิจารณาเรื่องปัจจัยแล้ว อืม หากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคลิกที่รูปกระดิ่งเพื่อไว้แจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดี